โอเคครับสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดซาสึเกะนะครับผมซาสึเกะคุงหมุนฟรีครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไปลุ้นกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะหมดสักกี่เพชรสำหรับกิจกรรมชุดซาสึเกะนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะคลิปนี้พี่ขอสักห้าสิบไลค์อีกเช่นเคยนะน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมน้องคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยไป Let's go โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ EXD`Gamer นะครับโอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะผมเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดซาสึเกะนะผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะแบบเพราะแบบมันเป็นเอ่อฝนตกไม่ใช่เป็นอะไรมันมันคือมันฝนตกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พยายามแบบพูดให้มันดังนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะก้องหรือเปล่านะครับถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมน้องๆคนไหนที่ต้องการหาพวกหาเพชรนะครับน้องๆสามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card นะครับผมเติมผ่านเมลพาสหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี มีสองรูปแบบให้น้องเลือกเติมนะผมแล้วแต่น้องๆสะดวกนะครับผมน้องๆสะดวกเติมแบบไหนก็เติมแบบนั้นเนาะอันนี้แหละนะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะมีเสียงเข้าแน่นอนนะครับผมเฮ้ยมาพร้อมก็เซระยะสองบวกแม่นยำกอซ่ายูซาเกะสองร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกกินหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าส่วนอันนี้เป็นในส่วนของกล่องของศพอุ้ยแต่มันสวยนะสี่สิบเก้าว่ะถ้าโทเค็นเหลือเดี๋ยวเราก็จะมาแลกกันละกันนะครับผมมันบอกว่าสุ่มฟรีหนึ่งครั้งโอ้โหหนูหนึ่งครั้งแบบนี้เลยมาเดี๋ยวพี่ก็คิดก่อนตอนนี้พี่มีอยู่เอ่อสี่หมื่นสองพันแปดร้อยศูนย์สองเนาะโอเคประมาณนี้นะครับผมสิบครั้งก็ร้อยห้าสิบนะครับแต่ครั้งแรกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไงลดเหลือเจ็ดสิบห้าเนี่ยสุ่มฟรีแล้วก็อันนี้มันเป็นโทเค็นใช่หรือเปล่าตั๋วเหรอไปฟรีก่อนของฟรีมันมีในโลกไปครับเจ็ดสิบห้าเพชรเฮ้ยอย่าบอกนะมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ทุกรอบมันเหลือครั้งละเจ็ดสิบห้าจากหนึ่งร้อยห้าสิบหรอใช่หรอใช่เปล่าวะอ๋อไม่ใช่ได้แค่สองรอบอีสองอย่าออกเยอะสามสี่อ่ะพอออกแบบสี่สี่อ่ะอุ้ยถัดถัดไปคือร้อยห้าสิบเพชรแล้วป่ะคุณดูแบบโคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ยมันมันใช้สองร้อยสิบเก้าตัวเพชรเลยนะมันน่าจะหมดเยอะแน่นอนเลยว่ะกิจกรรมนี้อ่ะซาสึเกะซาสึเกะถ้าพี่ได้ในส่วนของไอชุดนี้อ่ะพี่ก็จะได้ทั้งหมดสี่ skin ไอ้สาม skin ดิ skin ฟรีน่าจะไม่ได้นะผมได้อีกอันหนึ่งก็รอในส่วนของอีกหนึ่ง skin อ่ะมันมีทั้งหมดสี่ skin ไงกันดูหรือว่าห้าวะเออสี่หรือห้านี่แหละนะครับอันนี้แปดสิบห้าอะไรนะผมเราไปกันต่อเลยไปอันนี้เท่าไหร่วะสี่เหรอคือขอแบบขอแบบแอนดี้อ๋อขอแบบ ไม่หมดเยอะดิ เอ้ย ถ้าสุ่มทีละครั้งมันเจ็ดเพชรเองเหรอวะ ดูดิ มันได้ครั้งละสองดูดิ ดูดิสองแบบเยอะจัดเลยไม่มีแบบสี่สามอะไรเลยว่ะ ตอนนี้ได้มาร้อยสามสิบห้าตัวเช่นแล้วนะครับผม อู้ อู้น่าจะเกลือนะนี่ เกลือนะนี่ แพ็กซาสึเกะ ไม่มีค่าอะไรวะท่านเขียน ไม่มีค่า ไม่มี ค่า เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ทำไมค้างอ่ะ เข้ามาแล้วเมื่อกี้ค้างเฉยได้มากี่โทเค็นวะเมื่อกี้อ่ะไม่รู้เลย ไปครับต่อกันเลย เฮ้ยจาก สี่หมื่นสองพัน นะจาก สี่หมื่นสองพันแปดร้อย อ่ะตอนนี้เหลือ สี่หมื่นหนึ่งพัน อ่ะเฮ้ยโอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 ได้มาหนึ่งร้อยโทเค็น นี่เฮ้ยหนึ่งร้อยออกด้วยเหรอโอ้ยเกินไปนะท่าน โอ้ หนึ่งร้อยออกด้วยโอ้ งั้นพี่ก็แลกได้แล้ววันดี ตอนแรกว่าจะถ้าถ้าโทเค็นเหลือพี่จะแลกอันนี้แต่สรุปคือได้อันนี้ด้วยนะผมก็แลกไปเลย ร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะครับผมสำหรับ ซาสึเกะไม่มีคาตานะคืออะไรอะซาสึเกะไม่มีคาตานะคือคือคือ ถ้าถ้าในอนิเมะมัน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 ถือคาตานะด้วยเหรอไอตัวนี้ ซาสึเกะ เหลือสี่สิบหก ปกติคือน่าจะแลกได้นะแต่คือมันเหลือไงงั้นเดี๋ยวขอแลกตรงนี้เลย เพราะยังไงมันก็ต้องสุ่มอีกประมาณนิดนึงอ่ะถึงจะแลกได้แต่งั้นขอแบบสุ่ม ห้ากล่องหกกล่องไปไป ไม่มีทางวนะ ช่างมัน โอเค ไม่รู้ว่ากี่เพชรเนาะ ขอคิดก่อนละกันแต่ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่ห้องแต่งตัวก่อน collection กล่องก็จะประมาณนี้นะครับผม โอ้ ของชิ้นใจสวยว่า ก็โปรไฟล์ก็คืออันนี้นะครับ ก็มีอะไรอีกอะ skin skin ก็คือ skin อันนี้ นี่ skin อันนี้ระยะสองแม่นยำนะครับผม ไปลองยิงกันดูดีกว่า เฮ้ยลืมไปยังไม่ได้ตั้งค่าเลยดีกว่า ก็มีอะไรอีกอะ แต่งตัวก่อน ชุดนะผมหน้ากากหน้าประมาณนี้นะผมแล้วก็เสื้อนะครับ เอง รองเท้า รองเท้ามันมีเอฟเฟกต์อะไรแต่มันมีเอฟเฟกต์นะดูดิ ดูนะ เนาะเป็นมัดอะ เป็นมัสเป็นมัส ไอโซเคตาย หมดกี่เพชรวะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอคิดทีหลัง ไม่ได้ล็อกเมาส์นะไม่ได้แบบปิดปิดไอปิดการโชว์เมาส์อ่ะมันมันเล่นยากอ่ะ ไปเอาดีกว่า เพราะเดี๋ยวแบบมันจะดูแล้วมันจะแบบ หูคัดตา ประมาณนี้นะครับผมโอเคสคริปต์นี้นะครับผมพี่หมดไปกี่เพชร ขอคิดก่อน จาก สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสอง เพชรลดเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า พี่หมดไปทั้งหมดเอ่อ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบเจ็ด เพชรครับ กดไปตรงนี้แล้วก็ไม่ใช่ตรงนี้ไอ้นี่อัญเชิญนี่ตอนนี้พี่มีอยู่สามเลยนะพี่ขาดเอในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้เป็นกิจกรรมฟรีหรือเปล่าคาคาชิ ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมฟรีหรือเปล่านะ แต่เนี่ยไม่ได้แล้วเป็นอาจารย์ นะครับผมประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคแต่คลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากไลค์ก็แชร์กันตามพี่ด้วยนะทั้งหมดก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เพชรน้องๆหมดกี่เพชรก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ